ทุกคนน้องแกงใส่น้ำเกินไป ต้องเรียกแม่มาช่วยแล้วแม่ค่ะช่วยหนูด้วย อร่อยมาก สวัสดีค่ะพบกับน้องข้าวแกงแฟมิลี่ ข้าวน้องข้าวแกงจะมาทำไดฟูกุสตรอเบอรี่ถั่วแดง น้ำตาล แป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมันที่ผัดมาแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ ก็จะมี ถั่วแดงที่ อะไรคะแม่จำไม่ได้ค่ะเพื่อน
ถั่วแดงกวนค่ะลูก
ถั่วแดงกวนนะคะ ทำเลยนะคะไม่ต้องรอช้าเขาแกงอยากทำให้เพื่อนๆรู้จะแย่เลย ตอนนี้ ต้องทำให้มันเบนๆก่อนนะคะ นี่เบนๆอย่างนี้ ไม่สตรอเบอรี่ ของโปรดน้องข้าวแกงเลยค่ะสตรอเบอรี่ ปั้นเข้าไปปั้นเข้าไป นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องข้าวแกงจะเดินไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างดูค่ะ ดูเป็นไงเป็นไง สวยใช่ไหมล่ะทุกคน ต่อไปอีกก้อนหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากกินหลายก้อนก็ทำหลาย ก้อนนะคะน้องข้าวแกงอยากกิน3-5 ลูกดีกว่า เอาไปก่อนเอา5 ลูก ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวน้องข้าวแกงทำเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละ น้องข้าวแกงก็ ต้องปั้นแล้วแหละคราวนี้ ลูกไหนน้องข้าวแกงทำน้องข้าวแกงก็โชว์หมด <laughs> เล่นละครเกินไปไหมเรา
สตรอเบอรี่หวานหวานฉ่ำๆลงไป ปั้นลงไปปั้นลงไปปั้นลงไป
ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งลูก เอ้ยหยิบถั่วแดงออกมาหยิบถั่วแดงมา โอ้โหมันเยอะมากขอแบ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ วิลูกฉ่ำๆทั้งนั้นเลยสตรอเบอรี่ลูกอะ ไปเรียกดูสตรอเบอรี่เลยน่ากินจริง น้องข้าวแกงคือน้ำลายเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากทำก็ลองทำตามน้องข้าวแกงได้นะคะ
โอเค มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อดีดา
อะไรก็มาซี่หนึ่งบะบะอะไรก็มาซี่ละบะ อะไรก็มาซี่อยู่อะอะอะไรก็มาซี่อยู่อะ อุ้ยเหลือลูกเดียวแล้วอ่ะอีกลูกเดียวแล้ว ถ้าเกิดสตรอเบอรี่เหลืออีกลูกเดียวแล้วก็ทำอีกลูกเดียวพอ อะไรแล้วเดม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  ไปโปะโปะลงไป นี่ค่ะน้องข้าวแกงป้าเสร็จแล้วน้องข้าวแกงจะเอาไปให้คุณแม่แช่ตู้เย็นให้นะคะ เดี๋ยวน้องแกงมาแป๊บหนึ่งเอาไปให้แม่แช่ตู้เย็นก่อน
2 hours later.
นี่นะคะทุกคนระหว่างที่เราอ่ะลองสตรอเบอรี่แช่ตู้เย็นอยู่อ่ะเราจะมาผสมแป้งกันนะคะ ก่อนแรกเราต้องใส่แป้งข้าวโพดก่อน คว่ำลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลทุกคนเยอะมากนะคะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ มันอาจจะออกไปนิดนึงนะคะทุกคน เทน้ำหมดเลย มันให้หนืดไป หนืดเท่าไหร่ต้องคน แต่เรารู้สึกแบบมันไม่หนืดเลยนะมันเหมือนน้ำอ่ะ คนง่ายมากเลยค่ะทุกคน เย้ค่ะทุกคนมันเหลวเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยค่ะทุกคน ทุกคนน้องแกงใส่น้ำเกินไป ต้องเรียกแม่มาช่วยแล้วแม่คะช่วยหนูด้วยค่ะแม่คะเหลวเกินไปไหมอะ
เอาไม่ลูกเดี๋ยวเราเอาไปทำมันสุกลูก
อ๋อค่ะนี่เราไปทำให้สุกก่อนแป๊บเดียว แล้วขอคนแป๊บนึงคนแล้วมันสนุกมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนลองทำไดฟูกุนะคะสนุกด้วย อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าสนุก รับรองไม่โกหกเดี๋ยวน้องข้าวแกงจะเอาไปเวฟก่อนนะคะให้มันสุก โอ้ยแม่ไปรับไปค่ะแม่
2 hours later.
นี่ค่ะทุกคนที่เรารอคนก็มาถึงนะคะแป้งสุกแแต่ว่าเราต้องมาเอาอันนี้มาโรยก่อน จวี ถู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 ที่เราโรยเพราะมันจะได้ไม่ต้องติดนะคะถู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  นี่ ปั่นกัน บะเบ วิ มันแบบยืดมาก ยืดเหมือนชีสทอด เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะทำไมข้าวแกงถึงทำเร็วเร็ว แล้วข้าวแกงก็ใช้ป๊าป๊าทำหรือไม่ก็จ้างป๊าป๊าทำนะคะ แต่ตอนนี้ถึงขั้นตอนการตัดแล้วนะคะ น้องข้าวแกงขอตัดประมาณนี้นะคะ ไว้ทำติด ถ้าเกิดมันเยอะเกินก็ตัดได้ แต่เราก็แกง แม่คะมันทำยังไงหนูยังทำไม่เป็น
ทำอย่างนั้นนะคะลูกแล้วก็ห่อมันค่ะ
มันอย่างนี้
ค่ะ
หนูลองชิมดูแล้วเหมือนโมจิอยู่นะแม่
ค่ะ ห่ออย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ปั้นกลมๆ โอเคเดี๋ยวแม่ช่วยเนาะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราขอตัวไปห่อก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปห่อก่อนนะคะ แล้วมาดูตอนเสร็จว่ามันจะสวยแค่ไหน
นี่ค่ะอันนี้ของคุณแม่อันนี้ของข้าวแกง
แม่หอมไหม หนูถามเนี่ยลองชิมแล้วอาจจะติดใจนะทุกคน
ก็น่าจะอร่อยนะคะทุกคน
ฝีมือใครทำต้องอร่อยหมดอ่ะ ไม่มีใครจะแม่หรอก ลืมไปทุกคนฟันหน้าไม่ค่อยจะดี โอ้โห อดกินชิ้นใหญ่ต้องกินชิ้นเล็กแล้วโอ้ย ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ได้กินนะอร่อยมาก อร่อยมาก ฮะเพื่อนๆก็ไม่ใหญ่เลยทุกคนเงี้ยเงี้ย น้องข้าวแกงขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องข้าวแกงด้วยนะคะพรุ่งนี้อีไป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 แจ๊บเลย